ถนนในกรุงเทพปั่นได้ไหมโอเคเดี๋ยวมาคุยกันครับ โอเคปั่นเล่นปั่นเที่ยวชวนคุยนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมา ชวนคุยในประเด็นเรื่องของ เอ่อ ปั่นจักรยานในกรุงเทพ อืมมันเป็นไปได้ไหม อ่าโอเคหลายๆคนนะครับที่ เอ่อยังกล้ากล้ากลัวๆอยู่นะครับที่จะ หันมาลองปั่นจักรยานออกกำลังกายดูบ้างนะครับ โดยเฉพาะคนที่ อาศัยอยู่ในเมืองนะครับ ทำงานอยู่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะมีเรื่องของ การจราจรที่คับคั่งนะครับถนนหนทางที่ บางทีก็มีการ ซ่อมพื้นผิวของถนนนะครับทำให้มันไม่ได้ ราบเรียบ ตลอดเวลานะครับ มันก็จะเป็นอุปสรรคบ้างนะครับสำหรับการปั่นจักรยานนะครับ ก็ หลายๆคนครับก็ตั้งคำถามนี้ขึ้นมานะครับรวมรวมทั้งผมเองด้วยนะครับ ใน หลายๆปีก่อนนะครับที่ หันมาเริ่มปั่นจักรยานนะครับก็ก็มีความรู้สึกว่าเอออยากจะมีเส้นทางเรียบๆให้ได้ปั่นจักรยานจังเลยอะไรเงี้ยแต่มันก็ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับเเราก็ไม่สามารถที่จะเลือกได้นะครับที่จะไปปั่นในเส้นทางที่มันแบบโอ้เรียบกริบแล้วก็แบบไม่ค่อยมีรถลาวิ่งนะครับ เราก็ยังต้องแชร์ถนนกับ รถลาที่สัญจรไปมาอยู่ปกติของเขาอยู่แล้วนะครับก็ต้อง แบ่งปันกันจักรยานแล้วก็ปั่นชิดซ้ายไปนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับทีนี้ไอ้ ไอ้ตรงด้านซ้ายสุดของถนนเนี่ย มันก็จะ มี เยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นกรวดเม็ดกรวดนะครับเวลาแบบรถวิ่งกันเยอะๆอย่างเงี้ยพวก เม็ดกรวดเม็ดทรายอะไรมันก็จะมารวมกันอยู่ริมข้างทางก็คือเป็น จุดที่เราปั่นกันนั่นแหละ พอปั่นไปมันก็จะไป มีมีความขรุขระเล็กน้อยอาจจะแบบลื่นได้บางจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ แนวฝาท่อนะครับที่บางทีเขาก็ มีการซ่อมแซมนะครับแล้วก็ ใช้ยางมะตอยมาเก็บงานรอบๆฝาท่อเนี่ยมันก็จะมีความแบบ ไม่เรียบนะมี นูนๆขึ้นมาบ้างพอเวลาเราปั่นมาเนี่ยมันก็จะมี การสั่นสะเทือนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับเป็นเรื่องปกติแน่นอนนะครับคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ สัญจรไปมาเขาก็รู้กันอยู่ รู้กันดีอยู่นะครับแต่ว่า มอเตอร์ไซค์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะมีระบบกันสะเทือนมี ช็อคอัพ หรือว่า shock absorber อย่างเงี้ยนะครับ เขาก็จะไม่ค่อยรู้สึกเดือดร้อนสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจักรยานเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีระบบการสะเทือนที่ดีมากอะไรขนาดนั้นนะครับโดยเฉพาะจักรยานประเภท จักรยานถนนนะครับ พอเวลาเจออะไรแบบเนี้ย ทางที่มันไม่ค่อยเรียบเนี่ยมันก็จะสั่น ตืดๆจุด contact point ที่ที่สัมผัสกับจักรยานก็คือมือของเรากับกับก้นของเราเนี่ยมันก็จะ สะเทือนไปหมดเลยนะครับก็ บางครั้งเราก็จำเป็นที่จะต้องแบบมีการแบบยกก้นขึ้นนิดนึงแล้วก็ประคองแฮนด์จับแฮนด์แบบหลวมๆหน่อยเพื่อที่จะลดแรงสั่นสะเทือนก็คือเหมือนกับใช้ ใช้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นตัว ซับแรงสะเทือนนะครับพอเวลาเรายืนขึ้นแล้วเราย่อย่อเข่าลงประมาณนึงเนี่ย มันก็จะเหมือนกับ ทำร่างกายให้ทำร่างกายของเราให้เป็นสปริงนะครับซับแรงสะเทือน ได้นะครับพอจะนึกภาพกันออกไหมครับ ก็ประมาณนั้น ทีนี้ถ้าเกิดใครที่แบบว่าโอ้ทักษะยังไม่ได้ขนาดนั้นยังเพิ่งจะปั่นจักรยานได้ไม่นานหรือว่าจริงๆก็ปั่นจักรยานเป็นอยู่แล้วแหละแต่ว่า ยังเพิ่งเพิ่งจะเริ่มมาปั่นจักรยานออกกำลังกายในเมืองแบบนี้ มันก็จะต้องมีการ up skill เพิ่มเลเวล ทักษะในการปั่นกันสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้า แล้วมันมีตัวช่วย อีกสักนิดหนึ่งมันก็จะดีกว่านะครับตัวช่วยอันนั้นก็คือ โช้คอัพ ในจักรยานเสือภูเขานั่นเอง นะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ ยังไม่มีจักรยานนะครับแล้วคิดว่าอยากจะลองปั่นจักรยานในเมืองนะครับก็แนะนำ จักรยานเสือภูเขา จักรยานเสือภูเขาเนี่ย ดียังไงทำไมมันถึงเหมาะกับการปั่นในเมืองชื่อจักรยานเสือภูเขา มันก็น่าจะเอาไปปั่นขึ้นภูเขาหรือเปล่าจริงๆไม่ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาไปปั่นขึ้นภูเขาอย่างเดียวนะครับ การปั่นในเมืองเนี่ย จักรยานเสือภูเขาเนี่ยมันมีจุดเด่นๆอยู่สองอย่างนะครับที่ผมสังเกตเห็นนะครับก็คือ หนึ่ง มันมีโช้ค มีโช้คข้างหน้าเนี่ย แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วปัจจุบันเนี้ยมันก็จะสามารถปรับได้นะครับถ้าเกิดเราปั่นอยู่ทางเรียบๆปกติเนี่ยเราก็ล็อกโช้ค ล็อกโช้คเอาไว้ไม่ให้มันยุบตัวได้พอเวลาเราออกแรงปั่นไปเนี่ยเราก็จะไม่เสียแรงไปโดยเปล่าประโยชน์แต่ถ้าเกิด เรา รู้ล่วงหน้าว่าเส้นทางตรงไหนที่มันไม่ค่อยจะราบเรียบสักเท่าไหร่เนี่ยมีแบบ ขรุขระขรุขระหน่อยเราก็ปรับโช้คให้มันยุบตัวได้ตรงเนี้ยมันก็จะช่วย ซับแรงสะเทือนได้แล้วก็อย่างที่สองนะครับ จักรยานเสือภูเขา แทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย นะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยจะได้ หน้ายางที่ค่อนข้างกว้างนะครับการที่เรามีหน้ายางที่ค่อนข้างกว้างเนี่ยมันทำให้ ช่วยซับแรงสะเทือนด้วยส่วนหนึ่งเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็ประกอบกับเทคนิคการเติมลมยางที่ ไม่แข็งจนเกินไปอ่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยยางหน้ากว้างๆเนี่ยเอ่อ โรงงานเขาก็จะกำหนดมาให้เติมลมสูงสุดได้อยู่แถวๆไม่เกิน เจ็ดสิบห้า พี เอส ไอ อะไรประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปเติมให้มันแข็งมากอะเติมสัก หกสิบ ห้าสิบเนี่ยมันก็จะ ให้ตัวได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดจะใครที่จะเอาไปปั่นทำความเร็วอันนี้ก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับเพราะว่าจะเหนื่อยมากมันก็จะกินแรงเรานะครับการเติมลมยางน้อยๆกับยางหน้ากว้างๆอะไรเงี้ยอันนี้ประเด็นนี้เราพูดกันถึงการปั่นจักรยานในกรุงเทพนะครับในกทมหรือว่าใน เมือง ในตัวตัวเมืองของแต่ละจังหวัดก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ บางครั้ง ถนนเนี่ย เวลาที่มีรถสัญจรไปมาเยอะๆมากๆเนี่ยมันก็มีการ เสื่อมการ เสื่อมสภาพของพื้นผิวถนนนะครับบางบางทีแบบจุดรอยต่อระหว่างถนนเนี่ยมันก็มีการยุบตัวพังแตกร้าวแล้ว มันก็จะมักจะเป็นจังหวะที่เราปั่นไปเจอเส้นทางแบบนั้นพอดีนะครับเพราะว่าจักรยานส่วนใหญ่ก็จะปั่นอยู่ริมๆขอบๆด้านซ้ายของถนนนะครับไหล่ทางอะไรแบบนี้ ก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็มีจักรยานอยู่คันหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะไฮบริดนะครับไม่ได้มี โช้คนะครับเพราะว่าไม่ใช่เสือภูเขา เป็นจักรยานไฮบริดแล้วก็ ยาง เดิมๆที่เขาให้มาเนี่ยก็ เป็นหน้ากว้างประมาณสามสิบห้า สามสิบห้า ซี เจ็ดร้อยคูณสามสิบห้า ซี เจ็ดร้อยก็คือขนาดวงล้อนะครับก็ ขนาดเท่ากับเสือหมอบมาตรฐานทั่วๆไปทีนี้ผมก็เลยเอ่อ เห็นว่าช่วงของตะเกียบเนี่ยแล้วก็หางหลังเนี่ยมันยังเหลือที่พอที่จะใส่ยางได้ใหญ่มากขึ้นอยู่ผมก็เลยจัดการเอาไปเปลี่ยนยางเป็นขนาด สี่สิบ ซี อ่าก็ใหญ่ขึ้นมา พอสมควรเลยนะครับอ่ากลายเป็นหน้ายางกว้าง สี่สิบ ซี เนี่ยสเปคเหมือนคล้ายๆกับพวกจักรยาน gravel bike เลยอ่า gravel bike คืออะไรเดี๋ยว คลิปถัดๆไปเดี๋ยวจะมาชวนคุยกันนะครับจักรยาน gravel bike เป็นจักรยานที่แบบลูกผสมนะครับระหว่าง เสือหมอบกับ เสือภูเขา อยู่ตรงกลางนะครับ อ่า ก็ รู้สึก ชอบมาก ก็พอลองเอามาปั่นดูแล้ว ชอบกว่าการเอาเสือหมอบนะครับ หน้ายางเล็กๆเนี่ยมาปั่นในเมือง ชอบมากกว่านะครับ แต่แต่ก็ยังปั่นอยู่นะครับ ตัวเสือหมอบตัวรถไบค์เนี่ยก็ ปั่นสลับกันไปเรื่อยๆนะครับ บางครั้งก็ ปั่นเสือหมอบบ้าง บางครั้งก็ปั่นตัวไฮบริดที่เอามาใส่ยางใหญ่บ้างนะครับ ก็ แต่ว่าต้องต้องยอมรับเลยว่าตัวตัวยางที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ยแล้วเติมลมแค่ประมาณแบบ ห้าสิบหกสิบ อะไรเงี้ย เหมาะมากๆกับพื้นผิวถนนในกรุงเทพมหานคร ของเรานะครับ ปั่นไปได้ทุกที่เลยนะครับ อ่าก็ ลดแรงสะเทือน ไปได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็ คำตอบจากผมก็ตอบว่าปั่นได้แน่นอนครับ ปั่นได้แน่นอน ถนนในกรุงเทพนะครับ เพียงแต่ต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ต้องใช้ทักษะ เพิ่มขึ้นด้วยนิดนึงนะครับ เวลาที่เราจะ เจอไฟแดงเจอ พื้นผิวถนนที่ไม่เรียบนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญเลยก็คือต้องหูไวตาไวมองซ้ายมองขวาอยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่าบนถนนไม่ได้มีแค่เรานะครับ ก็จะมีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ใช้รถยนต์รวมไปถึงรถคันใหญ่ๆรถพ่วงรถบัสอะไรพวกนี้ด้วย ตรงนี้ก็ สำคัญมากๆต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เราจะได้ มี สุขภาพที่ดีแล้วก็มีโอกาสที่จะได้สนุกกับการปั่นจักรยานไปอีกนานๆนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ ชวนคุยกัน แค่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เพื่อนๆคนไหนมี ข้อคิดเห็นที่ แตกต่างหรือว่าประสบการณ์ อยากจะแชร์ก็ ลองบอกมาในคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วผมก็จะรวบรวมนะครับ คอมเมนต์เหล่านั้นนะครับมา พูดคุยมาตั้งประเด็นพูดคุยกัน อีกครั้งหนึ่งในคลิปถัดๆไปนะครับ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ